กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันด้วยนะครับผมพบกันอีกแล้วพบกันกับก้า KLA นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Sky Factory นะผม part ที่ 9 แล้วนะครับผม ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผม โอเค ก็วันนี้ครับผมจะมาทำ quest ต่อครับผม และเพื่อเป็นการ และผมก็ต้องทำตามกฎกติกาเดิมนะผมคือทุกๆ 5 นาทีผมจะตัดคลิปนะผมทุกๆ 5 นาทีผมจะตัดคลิปก็แล้วกันนะ เป็นเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันหายผม แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมใครก็ตามนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม จากคลิปนี้แล้วก็คงจะไม่มีคนดูหรอกนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้เล่นซีรีส์นี้จบแล้วก็ไปทำอะไรนะ ไปทำ Lost Miner ต่อแล้วผมเดี๋ยวมีคนก็บอกมาว่าพี่ทำไมพี่ไม่เล่นเกมอื่นมากนะครับผมก็ ที่จริงมันก็ไม่มีคนคอมเมนต์หรอก แต่กูเบื่อไง โอเค จาก part ที่แล้วนะผมก็ได้ทำการ สร้าง เขาเรียกอะไรนะ สร้าง เครื่องปั๊ม cobblestone แบบอัตโนมัตินะผม แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะผม เนื่องจากว่าไอ้เครื่องปั่นไฟฟ้าแบบใช้ลาวาเนี่ย มันมีปัญหาผมไม่รู้ว่ามันใช้ไง ใช่ เครื่องปั่นไฟฟ้าแบบนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ไงผมก็เลยงงๆอยู่นิดนึงผม ซึ่งปัจจุบันก็ใช้แบบ manual ไปก่อนแล้วกันนะ ก็กดกดกดเอาอ่ะ ต่อมาผมเดี๋ยวผมจะมาทำเครื่อง เป็นเครื่องอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ คือ ลงมาจาก quest นี้เลยนะผม นี่เป็น furnace นะผม เป็น furnace แบบว่าเป็น furnace ที่ดีๆนะผม เป็น furnace ใช่ มันก็เป็น furnace แหละ ไม่มีปัญหาอะไรครับผม แต่ furnace อันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันจะทำไปเพื่ออะไรนะครับผม เอาละ หยุดก่อนหยุดก่อน โอเค ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย furnace นะผม เราต้องใช้ clay ผมเป็น clay ที่ยังไม่ปะแป้งนะผม ผมจะเรียกว่ายังไม่ปะแป้งเลยกันนะ เนื่องจากว่าไอ้ clay เนี่ยมัน ผมอย่างน้อยเอาอย่างน้อยน้อยๆก็ขอสัก4อันก็พออ่ะ5อัน เผื่อแบบว่ายังเผื่อไม่พอนะผม เผื่อแบบไม่พอนะ โอเค ใส่สิเฮ้ย ใส่ดิ หวังว่าคลิปคงจะไม่หายนะ กูสา ห์ อัดคลิปแล้วเนี่ย โอเค เอาละขึ้นไปแล้วผม ขึ้นไปด้านบนนะผม ขึ้นไปด้านบนครับผม จะย้ำทำไมก็ไม่รู้นะ เอาละ ใส่ไป1 2 3เฮ้ยพอดีเลย4 5โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำไมเยอะผมก็เยอะๆไว้ก่อนผมเอาทำแบบเยอะๆไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้ใหม่ นะครับผมใช่เดี๋ยวเราก็ได้ใหม่ นี่ใช้ค้อนทุบ <laughs> ผมว่าใช้ค้อนทุบมันง่ายฝ่าครับผม ค้อนเพชรยิ่งของเพชรนี่เรายิ่งใช้ครับผมใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปทุบให้หมดครับผม แล้วถ้าจำไม่ผิดเราจะต้อง เอาไปเผาใช่ไหม น่าจะใช่นะเอื้ออุ้ยไม่ตายด้วยเว้ย ให้เราไปเผานะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เผาได้ไหม เออเผาได้นะแล้วเราขอดูกันนะบอกว่า furnace มันทำไงนะ furnace แบบต้องใช้ลาวาด้วยนะ ว้าวต้องใช้ถังลาวาพอดีเลยเรามีถังทั้งหมด2ถังครับผม อย่าหลุดนะเกมอย่าหลุดด้วยคลิปอย่าหายด้วยนะ แปลลาวาแป๊บ ด้านล่างน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ใช่เสร็จอีกนิดนึงแต่ก็เสร็จแล้ว ช้าเหมือนกันนะเนี่ย โอเคขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ได้ furnace เลยแล้วกันนะผมหรือไม่ก็ตอน craft นะโอเคขออนุญาตตัดนะครับผมมันนาน โอเคก็เมื่อกี้ก็ได้แล้วผมได้ลาวาแล้วทีนี้เหลือก็แค่เหลือ นี่ พอดีไหม มันต้องใช้แผ่นก้อนเราลืมไป ได้ลาวามาแล้วแต่เรายังไม่ได้อิฐนะผม มันต้องใช้แผ่นก้อน ปั่นไป ปั่นไฟไปปั่นไฟไป ต้องใช้8ก้อนในการคราฟนะผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ อิฐก้อนหนึ่งมันคราฟได้เท่าไหร่วะ อ๋อ อย่างนี้เราก็ต้องใช้8ก้อนดิ โอเค โชคดีนะต้นทุนมันยังดีอะ แค่4ก้อนได้4อิฐได้4ก้อนเลยเว้ย ดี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  ดีนิดนึงนะผมดีมานิดนึง โอเคเราก็ได้ละแล้วเราก็ได้ถังลาวาละ โอเคครับแล้วผม รออะไร รออะไรครับครับสิครับผมรออะไรล่ะ ครับหวังว่าจะมันคาบไปทั้งถังเลย เจริญพรเลยโยม โอเคเราได้ถังมาแล้ว ผมเอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะจะได้แบบเป็นสัดส่วนนะผม แล้วก็ด้านล่างมันก็ยังไม่มี วงจรอะไร นะผม What the fuck อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ อ๋อ อย่างนี้ป่ะ เอาแร่มา เอาแร่ เอาแร่ เราเอาแร่มา เหล็กใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำไงวะ ทำได้หลายอย่างนะเนี่ยเอาเหล็กไว้อย่างนี้ แล้วก็ถ่าน ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ ยังไงวะ ไม่เข้าใจ ใช้ถ่าน4อ๋อ โอเค โอเค ได้ความแล้ว 1แล้วก็2แล้วก็เอาถ่านมา อ๋อ เพื่ออะไรวะ เอาใหม่ งั้นเราก็ต้องใช้ถ่านทั้งหมด8อันสินะ อ่ะ เอามา ผมว่ามันต้องใช้อ่ะ มันต้องใช้งานอ่ะ ผมว่ามันต้องใช้งานแน่ๆนอนนะผม แต่นานอยู่เนี่ย โอเค เราไปรอ quest ต่อไปเลย ได้เตาเผาแล้ว แล้วที่เหลือ เราต่อไปครับผม เราค้าไป ไมโครเวฟเหรอ น่าจะไมโครเวฟนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะมาก ต้องใช้แร่เยอะมากเลยนะ ใช่ไหม ไมโครเวฟใช่ไหมครับผม ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะผม เรียกว่าไมโครเวฟใช่ไหม อันนี้ โอ้ไม่ โอ้แม่เจ้า ดูนี่สิ มันใช้ของ craft เยอะมากเลย โอเค เข้าใจละ มึงต้องเอาแร่หมดเลย เราขาดทองแดงแฮะ โอ้พระเจ้า ดูนี่สิ ไม่เคยใช้แร่อะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย งั้นในระหว่างรอผมก็ขออนุญาตตัดเหมือนกันนะผม รอให้มันเสร็จไปเลยนะผม ทำเสร็จไป แต่ก่อนตัด ขออนุญาต คราฟนี่ก่อน สัก4นะผม นี่ 1อันพอละ โอ้พระเจ้า ดูนี่สิ เราไปดูด้วยว่ามันไอ้นี่เสร็จยัง เสร็จยังเอ่ย ถ้ายังไม่เสร็จเราก็ตัดนะผม อีกนิดเดียว แต่มันก็เผานานอยู่นะเนี่ย รอไปครับผม รอแค่สักอันเดียวได้ไหม กูร้องเหี้ยอะไรไม่รู้ เดี๋ยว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  อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค รอไป อีกนิดนึง จะเสร็จแล้วเนี่ย อีกนิดเดียว เร็ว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  อีกนิดเดียวเอง เร็ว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  อีกนิดเดียว จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ดูดิ เร็ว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  อีกนิดเดียวเนี่ย ขีดเดียวได้แล้ว ยังแหลก นี่ได้ละแล้วเราไปคราฟครับผม ไป crafting table ด้านบนนะผม ไม่เคยใช้แร่อะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย โอเคมา เราก็จะได้แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ยกระตุกกระตุกเล็กน้อยปานกลาง นี่ได้แล้วผมเราก็ได้แล้วโอเคขออนุญาตตัดนะผมครบ5 นาทีละ โอเคก็ได้มาแล้วนะผมไอเตาอะไรสักอย่างเดี๋ยวดูสิ โอ้พระเจ้าดูนี่สิ โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย โอ้โห สูตรนี้นี่สูตรคราฟเองเหรอเนี่ยฮะ แต่ที่รู้คือเรา สามารถใช้ถ่านได้ใช่ไหม ไปทดลองดิ ให้ผมอยากรู้ว่าจะเป็นไง แปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ เราต้องใช้ไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ โอ้ เครื่อง นี่ก็ต้องใช้ไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ โอเคได้ ใช้ไฟฟ้าก็ใช้ไฟฟ้า นะครับ เหล็กกูยังไม่มีเลย โอเคเรายืมเครื่องปั่นไฟจากด้านล่างมาก่อนแล้วกันนะ เอาค้อนมา ปลากัวปลากัวไม่ได้ ปลากัว เรายืมเครื่องปั่นไฟก่อน อ๋อและอีกอย่างนะผมยังมีคนถามมาว่าพี่ห้าทำมาแล้วทำไมพี่ไม่ใช้เครื่องปั่นไฟนี้ เครื่องปั่นไฟนี้ผมยังงงๆอยู่นะผมว่ามันใช้ไงวะ คือมันใช้หินหรือใช้อะไรนี่แหละ แต่ที่รู้มันใช้ลาวานี่แหละผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้เพื่ออะไรนะผมใช้อะไรในการทำให้มันปั่นไฟได้ แต่ผมว่าผมใช้โซลาร์เซลล์ดีกว่านะ เดี๋ยวเราได้โซลาร์เซลล์ปุ๊บอะไรจะง่ายคือฝั่งนี้ครับผม แร่ไปเก็บ เอาเพชรมาสักอันหนึ่งก็ยังดีนะ มันใช้กี่ก้อนไม่รู้นะผมเอาขออนุญาตเอาของไปเก็บแป๊บหนึ่งนะ เอาละไปต่อเลย ถ้ามันจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอุ๊ยกดผิด ถ้ามันจะใช้เครื่องไฟฟ้าจัดให้ผมปั่นไฟ โอเคเข้าให้ปั่นไปเรื่อยๆ ช้านิดนึงนะผมเพราะว่าไอ้เครื่องปั่นไฟนี้ ประจุหนึ่งนี่จะฝ่าจะได้ เอาละไหนลองทดลองสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าไฟฟ้ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ หรือเปล่า อ๋อ เครื่องใช้ไฟฟ้า โหแม่งต้องใช้50 วัตต์เลยเหรอ ถึงจะเผาได้ โอ้โห แล้วดูการเผา โอเค อย่างน้อยก็ยังดี <laughs> ก็ยังดีฝ่า furnace น่ะ ไอ้ furnace อิฐอ่ะ มันก็ยังดีฝ่า furnace อีกอ่ะ มันก็ยังได้อยู่ อ่ะ พอได้แล้วแล้วไง ได้แล้วไง แล้วไงจ๊ะ ต่อมาให้ทำอะไรครับ โอ้พระเจ้าดูนี่สิ ทำไมเขาให้ทำอะไรกันเนี่ย ไปดูค่ะสูตรครับแป๊บ ผมว่าต้องใช้อุปกรณ์เนี่ยเยอะแน่นอน ซึ่งในระหว่าง <laughs> ผมว่ามันต้องใช้อุปกรณ์เยอะแน่นอนครับผม คิดว่างั้นนะ มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะแน่นอน ไหนดูหน่อยสิ อันไหนวะ นี่ โอ้พระเจ้า ดูนี่สิ สูตรค้าก็ไม่ใหญ่หลวงอะไรเท่าไหร่นะ ก็แค่ใช้เตาเผา8อัน ใช้เตาเผา8อัน เอาละ ต้องใช้8 1 8 8 2 16 เราต้องขุด หินทั้งหมด16ก้อนนะผม เพื่อทำเตาเผา โอเค ไม่เป็นไรผม ไม่มีปัญหาผม เรามี เครื่องปั๊มหินอยู่แล้ว แต่เราจะใช้มือผม เนื่องจากเครื่องปั๊มหินยังใช้การไม่ได้16ก้อน แล้วก็ไอ โอเค ประมาณนี้ ลาวา โอเค แล้วก็เอาเหล็กมา เหล็ก2ใช่ไหมไอ้นี่2เหล็ก4ไอ้นั่น2แน่นอน โอเค ครับผม furnace 2อัน แล้วก็อะไรอีกนะ เหล็ก4ครบแล้ว เหลือไอ้นั่น ไหนวะ อันนี้ มาโท1 2โอเค ครับอ่ะประจุไฟฟ้า อู้ เรียบร้อยได้แล้ว โอเค นี่เป็นไง สุดยอดเปล่าครับภายใน1วิก็แร่มันเยอะนะ แล้วไปดูสูตรครับดิ โอ้พระเจ้า นี่อะไรกันเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ น่าจะเป็นการผสมธาตุมั้ง โอเคขออนุญาตตัดนะผม เป็นการเซฟคลิปนะผม โอเค เราได้ของที่ต้องการแล้ว ไปเลย นี่ เอาละ ที่เหลือก็รอครับผม รอต่อไปนะผม พอเราได้แผงวงจรปุ๊บแล้วเราก็จะเอาเป็นเหล็กใส่ครับผม เหล็ก เหล็ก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  เอาเหล็กใส่ quest จะครบแล้ว โอ้เจ้าอย่าเพิ่งหลุดนะ เรา เร็ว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 ดีมากนี่ รอผมจบ quest แล้วผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่ทำ quest ใช้เวลาเกือบนาทีครับผม จนฝ่าจะได้แร่มา3 2 1เย้ได้แล้วนี่เป็นไง หัวเป้านี่ โอเค ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเอาไว้เจอใหม่ part หน้า ก็เอา part หน้าผมจะทำอะไรอีกก็สามารถ เดี๋ยวผมจะทำอะไรอีกก็เดี๋ยวผมจะเอามาลงแล้วกันนะ โอเคใน part นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผมเอาไว้เจอใหม่ part หน้าผมสวัสดีครับ bye จบแล้วจริงๆ